สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการสามัคคีประชาชนสองหมอยกกำลังห้า ปกติผมมากับท่านสววรินทร์เทียมจรัสวันนี้ท่านคงติดภาระอยู่ที่ศาล ก็ยังมาไม่ได้ก็เดี๋ยวพบกันที่ปีใหม่เลยแล้วกันนะครับ ก็ <coughs> ตอนนี้ก็เมื่อท่านไม่อยู่เรื่องเรื่องราวขอผ่านไปก่อน เอาเรื่องจริงๆดีกว่า คือตอนนี้ถ้าเราไปดูใน ในบ้านเมืองเราเนี่ย คนรู้มั่งไม่รู้มั่งแล้วก็พูดเยอะจัง เช่น เรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่ง เราจะเห็นว่าในในโลกนี้นะครับอังกฤษใช้ก่อน อังกฤษใช้ก่อนใครๆเลยนะครับ แล้วยังไง ก็เขาก็เริ่มถามว่าประเทศไทย <laughs> ความจริงถ้าพูดกันจริงๆนะครับประเทศไทยเรามีวัคซีนที่จะใช้เราเราทำสัญญาไว้แล้ว กับแอสตราเซเนกา กับออกฟอร์ด ของอังกฤษ แต่นี้ผลการทดลองใน ในขั้นที่สามเนี่ยครับ เรายัง ไม่แน่ใจ การทดลองเราไม่ได้เร่งอะไรเราก็ต้องไปเรื่อยๆแต่ในอเมริกานะครับลัทธิการค้าเข้ามาครอบงำเยอะแยะหมดอย่างที่เรารู้หรืออย่างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก็มีการเร่งรัดขบวนการที่จะเอาวัคซีนออกมาให้เร็วที่สุด เมื่อสมัย ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยแหละครับ ท่านพยายามจะออกเจ้าวัคซีนมาก่อน การเลือกตั้ง ว่าจริงๆก็คือจะมาหาเสียงเลือกตั้งนั่นแหละ เผอิญอาหารและยายังไม่ฟังอยู่ในอำนาจของทรัมป์ ก็เลยผ่านไม่ได้ หลังจากนั้นมาก็ต่างเลือกตั้ง ก็มีการ ดัน วัคซีนตัวนี้ออกมาให้ได้ ซึ่งทรัมป์ก็บอกว่านี่เป็นผลงานของเขา ผลจาก การดันอย่างรุนแรงเนี่ยครับผมบอกให้ เราจะพบความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งว่าทำไมในอเมริกายังไม่ใช้ วัคซีนของบริษัทไฟเซอร์กลายเป็นใช้ที่อังกฤษก่อน อังกฤษใช้ก่อน ก่อนอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่ผลิต แล้วตัวอังกฤษเองก็มีวัคซีนของตัวเองอยู่ ที่แอสตราเซเนกากับออกฟอร์ดร่วมกันทำ แล้ว ผมพยายามเน้นตัวนี้คือเจ้าวัคซีนตัวนี้ เป็นตัวที่ มีการ ดูแลกันกับประเทศไทยประเทศไทยได้ช่วยสัง ทดสอบผลิตเปิดอะไรเงี้ยจน เราสามารถ รับ เจ้าแอสตราเซเนกา ออกฟอร์ดวัคซีนตัวนี้ครับ มาผลิต ที่จะบริการ พวกประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียเคนีนะครับอาเซียนเนี่ย โดยโรงงานซึ่งไม่มีใครคาดฝันว่าประเทศไทยจะมีโรงงานทันสมัยขนาดนี้ ก็คือโรงงาน <coughs> สยามไบโอไซเอนซ์ ซึ่งเป็นโรงงานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่าน ลงทุนด้วยเงินส่วนพระองค์ของพระองค์เอง ก็จะทำให้เรามี เจ้า โคโรนาไวรัสเนี่ยซึ่งผลิตเองใช้เอง ก็จะในราคาค่อนข้างจะย่อมเยาแล้ว นะครับ ก็ถามว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ เริ่มใช้เมื่อไหร่ คำนวณปลอดภัยที่สุดก็ประมาณหกเดือนหรือสามเดือนจากนี้ครับ แล้วทำไมมันต้องอย่างนั้นเพราะว่า ว่าว่าจริงๆการจะใช้วัคซีนอย่างปลอดภัยเนี่ย นะครับ ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยผมว่าวัคซีนที่สามารถผลิตแค่เก้าเดือนเขาประกาศตูมตามใช้ใน ในประชาชนเลย สังเกตไหม เขาใช้ว่าอนุมัติให้ใช้ ในกรณีฉุกเฉิน ในกรณีฉุกเฉินแปลว่าถ้าเกิดผิดพลาดมาก็มันจำเป็นน่ะถ้าไม่ใช้คนจะตายเยอะกว่านี้อะไรนี้ก็พูดกันไป นะครับ ครับผมเริ่มเรื่องนี้เพราะว่าก็จะเล่าให้ฟังว่า ไอ้อย่างเนี้ยเป็นลักษณะของการค้าขายแน่นอน โดยเฉพาะบริษัทยักษ์ใหญ่ ท่านผลิตยาออกมาเยอะแยะหมดแล้วก็ยาของท่านเนี่ยขายดิบขายดี ขายดิบขายดีจาก จาก ข้อศึกษาของแพทย์สำนักต่างๆจำได้ไหมครับ ในช่วงหนึ่งเนี่ยเกิดลด มาตรฐานการมีไขมันในเส้นเลือดคือคอเลสเตอรอลเนี่ยว่าต้องเหลือเท่านี้เท่านี้ ทำให้บริษัทนี้ขายยาลดไขมันในเส้นเลือด ระเบิดระเบ้อ ขายจนบริษัทร่ำรวยมหาศาล แล้วตอนนี้ก็ทำท่าว่า เจ้าคอเลสเตอรอลไม่ใช่ปัญหาของ การเกิดหัวใจวายแล้ว นะ ก็ค่อยๆค่อยดูค่อยๆดูกันไป ก็มาถึงตรงนี้ครับวันนี้เขา ทำให้อังกฤษใช้วัคซีนเขาก่อนใครๆหมด นะ ก่อน วัคซีนของประเทศตัวเองด้วย ใช่ไหม ปัญหาคืออย่างนี้ครับ พอ เริ่มฉีดไปประมาณ หนึ่งพัน คนไข้ประมาณ หนึ่งพัน คน ก็พบว่า มีพบว่ามี บุคลากรทางการแพทย์อย่างน้อยสองคน ได้รับ วัคซีน โควิดของบริษัทไฟเซอร์แล้วมีอาการ แพ้ยา จะเห็นว่าในประเทศไทยผมก็ดูสื่อสารมวลชนประเทศไทยก็ประหลาดจริงๆบอกว่าแพ้ยาค่อนข้างรุนแรง ค่อนข้างรุนแรง นะครับ ก็พูดคล้ายๆว่าเออคงไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าหากเราไปดูในฉบับภาษาอังกฤษ ไอ้ค่อนข้างรุนแรงของเขาเนี่ยครับ เขาเรียกว่า เกิดการแพ้แบบ แพ้แบบ มีการตีบของหลอดลม ก็คือ เรียกว่าช็อกนั่นแหละ anaphylactic shock ถ้าประเทศไทยเรา คนไทยรู้จักในสมัยก่อนโน้นนะครับที่เราใช้ ฉีดเพนิซิลลิน พร่ำเพรื่อเนี่ย แพ้เพนิซิลลินตายคาเข็มเยอะแยะหมด เขาเรียกว่าเกิดช็อก ตายคาเข็มนะเพนิซิลลินนะ คือสามารถแพ้แล้วไม่หายใจภายใน สามถึงเจ็ด นาทีเท่านั้นแหละ แล้วคราวนี้ก็ที่อังกฤษสองราย ฉีดแล้วก็มีอาการแต่ว่า พอบททั้งสองรายเนี่ยเป็นคนชอบแพ้นู่นแพ้นี่อยู่แล้ว ทำให้เขาพกยาขยาย ขยายหลอดลม นะ ก็คือ ถ้าอเมริกาเรียกแอดรีนาลีนของอังกฤษเรียกอีพิเนฟรินตัวเดียวกันครับ ก็ตกลงเขามีอ่ะตกลงสองคนเนี้ยนะครับมี ทำให้เขารอด รอดจาก การไม่หายใจอ่ะ แต่อย่างไรก็ตามยังต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลดูเพื่อความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ ถ้าหากพูดเรื่องนี้ พวกเรา รุ่นใหม่จะไม่ค่อยรู้แต่ว่าถ้าพูดกับรุ่นเก่าๆที่สมัยที่ สมัยโน้นนะนะ สถานผดุงครรภ์มีหมอคนเดียวไม่ใช่สถานอนามัยมีหมอคนเดียว หมอเป็นทุกอย่าง แล้วก็ยาที่ใช้ก็ยังคงเป็น เพนิซิลลินแอมพิซิลลิน ฉีดเข้าฉีดเข้ากล้าม ฉีดปุ๊บตายปั๊บมี แต่ทีนี้ หลังๆนี่เขาก็รู้แหละไปฉีดเจ้าอย่างนี้ในโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็จะมีเจ้าอีพิเนฟรินหรืออะดรีนาลีนรวมทั้งมีเครื่องช่วยหายใจพร้อมเลย ถ้าฉีดปุ๊บมีปั๊บก็แก้ไขก็จะทัน ก็จะทันนะครับ ก็มาถึงแต่ทีนี้สมัยโน้นนะครับหมอไม่ค่อย มีไม่เยอะ เราก็จะมีหมอที่ไม่ใช่หมอไม่ได้เรียนหมอ แต่ก็คู่พักรักจำก็รักษากัน ตามมีตามเกิด ก็ทำให้ ส่วนมากก็ผู้ที่มีความรู้ก็จะเป็นครูซะส่วนใหญ่ ก็ช่วยบรรเทาความเจ็บไข้ได้ป่วยของคนไข้ก็ฉีดเจ้าพวกนี้ครับ ท่านหลายคนท่านก็กลายเป็นผู้ต้องหา นะ ทำให้คนตายเพราะฉีดเพนิซิลลินแล้วช็อกเนี่ยครับ คนจะรู้จักมากเลยฉีดเพนิซิลลินแล้วช็อกแล้วตาย แต่อย่างไรก็ตามในภาคอีสานตอนนั้นนะครับ คนไข้ทำไมสบายต้องไปฉีดยาครับถึงจะหายเร็ว นะ สมัยโน้น ผมเกิดอยู่ในร้านขายยาจะเห็นเรื่องราวพวกนี้ครับ พอ หลังๆเนี่ย หมอเริ่ม คือผมเรียกว่าหมอนะ หมอที่ไม่มีใบประกอบโรคศิลป์เริ่มเลี่ยงที่จะใช้เพนิซิลลิน ก็จะไปใช้สเตปโตไมซิน สเตปโตไมซินก็เป็นยาปฏิชีวนะตัวหนึ่งแหละ ซึ่งไม่ค่อยช็อก ไม่ค่อยช็อก ฉีดแล้ว อย่างมากก็ ไม่ใช่อย่างมาก ฉีดนานๆเข้าหูหนวกได้นะครับ สเตปโตไมซิน ก็ แต่ทีนี้มันไม่ตายไง แล้วคนไข้หูหนวกไม่รู้ว่าพอได้รับสเตปโตไมซิน หลังจากนั้นก็มียาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ฝรั่งนี่แหละทำ ก็เอาเพนิซิลลินบวกกับสเตปโตไมซิน เรียกเพนสเตป จำนวนเพนิซิลลินน้อยลง คิดว่าจะทำให้คนช็อกน้อยลง ไม่ใช่ครับ เหมือนเดิม ได้รับเพนิซิลลิน ถ้าแพ้เพนิซิลลินก็ anaphylactic shock นะครับ หลังๆนี่ คุณหมอก็พอจะรู้แหละ <laughs> เริ่มมีการมีเจ้า อีพิเนฟรินหรืออะดรีนาลีนใน ในคลินิกที่ไม่มีทะเบียนน่ะ ก็ฉีดทันส่วนมากก็จะรอดได้ ตอนนั้นนะครับ แล้วก็อะดรีนาลีนเนี่ยก็ถูกเอามาใช้ ในลักษณะที่ สมัยก่อนนะนะ ฉีดให้ ฮึกเหิม เพราะอะดรีนาลีนทีหลังตอนจบ อะดรีนาลีนถูกเปลี่ยนสภาพกลายเป็นยาม้าเดี๋ยวนี้ครับ ยาบ้าเดี๋ยวนี้ ก็นะก็เป็นเรื่องว่า ตกลงถ้าคนสมัยก่อนเนี่ยพูดว่าเฮ้ยมันช็อกนะ จะตกใจมาก แต่มาคนสมัยเนี้ยครับ โดยเฉพาะโดนสื่อสารมวลชน ที่เขียนว่า เจ้า วัคซีนโคโรนาไวรัสวัคซีนของไฟเซอร์ มีคนฉีดแล้วแพ้นะสองคน แพ้อย่างมาก ต้องไปนอนโรงพยาบาล เขาไม่ได้บอกว่าแพ้แบบช็อกนะครับ ช็อกแปลว่าเวลาฉีดปุ๊บประมาณเจ็ดนาทีห้าหรือเจ็ดนาทีมันเอาเลยนะ มันจะไม่หายใจเลยนะ ถ้ารักษาไม่ทัน ไม่ได้อีพิเนฟรินหรืออะดรีนาลีน ส่วนมากก็จะตายนะครับ นะ ตกลงยังไง ตกลงก็ กำลังระหว่าง สื่อสารมวลชนไทยพยายามทำการแพ้ให้มันลดลง ถ้าบอกแพ้แบบคนไทยส่วนมากก็โอ้เป็นผื่นคันนะ แล้วก็บอกว่าเป็นผื่นคัน มันถ้าผื่นคันก็ไม่มีอะไร สามสิบวันฮะ มันก็หายแล้ว ใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้ถ้า anaphylactic shock มันมีหายกับตายครับ นะ ก็ตกลงเอาว่าไง ทีนี้ผมผมจะเรียนเนี้ย มีอีกตัวหนึ่งที่เกิดอาการอย่างนี้ได้นะยาชา ยาชาใครใช้มากที่สุด ทันตแพทย์ แล้วทันตแพทย์เวลาเขาใช้ยาชาดูใน สถาน ทำฟันของหมอฟัน เราจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมเขามีถังออกซิเจนด้วย เขามีถังออกซิเจนด้วยนะ แต่แน่นอนอะดรีนาลีนอีพิเนฟรินเขามีเต็มเพียบแล้วเราก็ยังมีสเตียรอยด์ด้วย เพราะอะไร เพราะหนึ่งในหมื่นเนี่ยฉีดยาชาแล้วมันช็อกได้ แต่ที่หมอฟันถูกละ เรียกว่าถูก ให้การศึกษามาอย่างดีเลย ถ้าเกิดมานี่มั่นใจว่า ไม่มีเสียชีวิตก็แล้วกัน นะครับ แต่ถ้าเกิดมีอาการอะไรอย่างเงี้ยได้พาดหัวกันตัวเบลอแหละนะ คือ มันได้แหละหนึ่งในหมื่นหนึ่งในสองหมื่นแต่ว่าถ้าช็อกขึ้นมาก็รักษาได้ถ้ามีเครื่องมือพอ มีเครื่องมือพอ ทีนี้ยังไงเราผมก็จะมาดูว่า ระหว่างที่อังกฤษเกิดเรื่องเนี่ย เขาก็บอกว่าเพราะว่าบุคลากรทั้งสองคนเนี่ยเขาแพ้แพ้เก่งอยู่แล้ว ก็ขนาดเขาต้องพก อีพิเนฟรินไว้ในตัวเลยว่าเกิดถ้าเกิดแพ้อะไรแล้วเกิดช็อกขึ้นมาจะได้ฉีดได้เลย นะครับ ทีนี้ ในอเมริกา ก็ได้รับการอนุมัติจากอาหารและยา ให้ใช้วัคซีนได้ในกรณีฉุกเฉิน ในกรณีฉุกเฉินก็ออกมาเลย ฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินไม่รู้ล่ะเขาฉีดหมดอุตลุด ก็เกิดเรื่องอย่างนี้ครับ ปรากฏว่า เจ้าอาการแพ้อย่างเนี้ยแพ้อย่างรุนแรง ของนักศึกษาเออ สื่อสารมวลชนไทยใช้ใช้คำว่าแพ้อย่างรุนแรง แต่ว่าในอเมริกาเขาแพ้กันตรงๆเลยแหละเกิด anaphylactic shock แล้วยังไง ก็ต้องมาบอกว่าเฮ้ยเราจะ เราจะยังไงเราจะว่ายังไงในอเมริกาในอเมริกายืนยันว่า ผู้ผู้แพ้วัคซีน สามคน เป็นผู้ที่ไม่เคยไม่แพ้อะไรเลยคือ เป็นคนที่แข็งแรงปกติ ไม่แพ้อะไรทั้งนั้นนะครับนะ แล้วเราจะทำยังไง เราจะทำยังไง กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มาถึงบอกว่า ในอเมริกาก็เริ่มพูดถึงเจ้าวัคซีนของไฟเซอร์ละ ว่าเป็นเป็นยังไงนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาว่ายังไง นะ เขาก็บอกว่ามันใช้ไปตั้งเยอะๆแล้วมันไม่เห็นเป็นไร คือหมายความว่าเพิ่งแพ้แค่สามคน เพิ่งแพ้แค่สามคน ก็เอาก็แพ้สามคนก็เอาสิครับก็ว่าก็ก็เรื่องจริงอะเพิ่งฉีดไปตั้ง ตั้งหลายหลายพันคนเพิ่งแพ้สามคน แต่น่าสังเกตไหมครับตอนในการทดลองของมนุษย์ ในเฟสที่สามเนี่ย นะครับ เราต้องดูว่าบริษัทไฟเซอร์บอกอาการช็อกไม่มี ไม่มี แต่อันนี้มันเอาละ อย่างนี้ก็ต้องขอดูหน่อยว่ามันเกิดเกิดได้ยังไงนะครับ ทีนี้ทางบริษัทก็บอกว่ารายละเอียดของคนที่ฉีดไวรัส แอนตี้ไวรัสของไฟเซอร์แล้วเกิดอาการ anaphylactic shock เนี่ยนะครับ ที่阿拉斯ก้าเนี่ยครับ อ๋อเนี่ยภาษาอังกฤษคงอย่างเงี้ย คือเขาคงแปลมาจากข้อมูลอันนี้นะครับ ว่าเกิด serious allergic reaction เกิด serious serious allergic reaction คือเกิดการแพ้อย่างรุนแรงนะครับ ก็ทางบริษัทไฟเซอร์บอกแล้วเราจะบอก บอกเรื่องราวรายละเอียดอีกทีหนึ่งหลังจากเราดูอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับ พอมาตรงนี้ครับ ก็ของอย.ของอเมริกันยังไม่เตือน แต่ทางอังกฤษเขาเตือนละ ถ้าใครมีคือมีโอกาสแพ้นู่นแพ้นี่แพ้เก่ง อย่าฉีด วัคซีนโคโรนาของไฟเซอร์ให้เลิกให้ให้หยุดก่อน อย่าเพิ่งฉีดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่จะฉีดเนี่ยอย่างน้อยในสถานพยาบาลที่ฉีดว่าวัคซีนตัวเนี้ยจะต้องมีจะต้องมีอุปกรณ์ที่จะแก้ไข ถ้าหากคนได้รับวัคซีนแล้วเกิด anaphylactic shock ก็แบบก็คือแบบหมอฟันบ้านเราแหละต้องมีถังออกซิเจน ต้องมียาอีพิเนฟริน ต้องมียาสเตียรอยด์เพราะว่าถ้ามีอย่างนี้ส่วนมากก็จะช่วยชีวิตได้ทันแล้วเสร็จแล้วก็ตอนนี้อธิบายแล้วครับ มีอธิบายว่าไอ้นี่ไม่เหมือนกับ anaphylactic shock ที่เกิดจากเพนิซิลลินเลยนะ มันเกิดจากอย่างนี้ครับเขาว่าเขาสันนิษฐานว่าพอฉีดเข้าไปแล้วมันเกิด immune system ของร่างกายนะครับ มันสร้างขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เจ้า immune นี่มันมาอย่างรวดเร็วทำให้บัตรทำให้ความดันโลหิตลดลงอย่างเร็ว คือความดันโลหิตต่ำนะครับ แล้วก็เกิดการตีบของหลอดลมนะทำให้ทำให้คนหายใจไม่ออก อาการอย่างเงี้ย <coughs> อาจจะเกิดในไม่ถึงหนึ่งนาทีหลังจากได้รับยานะครับ ก็ชีพจรก็จะอ่อนลงอย่างมากก็แน่แน่นอนเพราะความดันมันต่ำก็คลื่นเสียคลื่นไส้อาเจียน ลิ้นบวม คอบวม แล้วถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันอย่างทันท่วงที ก็จะตายนะครับ เนี่ย ทีนี้ พอมาในอังกฤษอังกฤษเพื่อนใช้ก่อนอเมริกาเอง <laughs> ไฟเซอร์เป็นบริษัทของ อเมริกาแต่อังกฤษใช้ก่อน ใช้ก่อนก็แพ้ก่อนนะครับ <coughs> อังกฤษบอกว่า บุคลากรทางการแพทย์สองคน มี มีมีอาการแพ้ ต่อยา วัคซีนตัวนี้อย่างฉับพลันทันที คนหนึ่ง อายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นผู้หญิง นะครับ เธอเป็นคนที่แพ้ไข่ แพ้ไข่นะครับ แล้วก็อย่างอื่นอีกคนหนึ่ง อายุ สี่สิบ ปี แพ้ยาแพ้ยาหลายตัว เพราะฉะนั้นทั้งสองคนจึงจึง มีการพกอิพินิฟินไว้ในตัวตลอด รวมทั้งฮอร์โมนที่จะ ที่จะทำให้ทาง ทำให้หลอดลมมันขยายตัวว่างั้นเถอะ ฮอร์โมนพวกนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นสเตียรอยด์อะไรนะ อันนี้จะทำให้รอดพ้นปลอดภัยได้ ทีนี้ คนที่สามเนี่ย ก็มีแพ้คนที่สามซึ่ง ทางอังกฤษยังไม่ ยังอธิบายไม่ได้ แต่แน่นอนคนหนึ่งที่บอกว่าแพ้ไข่ กินไข่แล้วจะมีอาการแพ้มากๆหายใจไม่ออกเนี่ย ทางไฟเซอร์เขาบอกว่าขบวนการผลิตวัคซีนของเขา ไม่มีไม่มีอะไรเลยที่มีไข่เป็นส่วนผสม นะครับ ตรงนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันอย่างมากๆเลยนะ มากๆผมเห็นตัวย่อแล้วผมไม่ค่อยรู้เรื่อง เอ็ม เอช อาร์ เอ ผมตั้งแต่คราวนี้มีแล้วเขาวงเล็บให้ เป็น Medicine and Healthcare Product Regulatory Agency ก็คือเป็น เป็นตัวดูแลดูแลยา ที่ ใช้ ในในกับประชาชน เขาก็เริ่มบอกว่าเฮ้ยไอตัวนี้นะ วัคซีนตัวเนี้ย ควรจะมีเลเบลบอกให้ระวัง อย่าใช้ในคนคนที่แพ้ง่าย คนที่แพ้ง่าย แล้วสถานที่จะใช้วัคซีน ควรกำหนด ให้มีอุปกรณ์ช่วยเหลือคนช็อกด้วย คือตอนแรกจะฉีดกันเป็นล้านล้านคนนะฉีดตามรถเลยนะ เอาเต็นท์มากางแล้วก็ฉีดกันใหญ่เลยนะอันนี้ไม่ได้ละครับ ต้องอยู่ในสถานพยาบาลที่มีเครื่องเครื่องมือถ้าเกิดคนได้รับ วัคซีนแล้วไม่หายใจอย่าลืมว่าช็อกนี่มันเกิดในชั่วนาทีไม่ถึงด้วยนะครับ ทีนี้ ในอเมริกาประมาณ สามสิบสอง ล้านคน ตอนนี้ก็ทีนี้อเมริกาตัวเลขเขาดีไง ในอเมริกามี สามสิบสอง ล้านคน มีประวัติที่แพ้อาหาร แล้วก็ทำให้เป็นหืด หอบนะครับ ตรงเนี้ยควรจะได้รับยาวัคซีนตัวนี้ไหมนะทีนี้ศูนย์ทางการแพทย์ก็เริ่มบอกว่าไอ้การแพ้อย่างนี้ครับ มันจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลย อย่างน้อยคนที่ได้รับวัคซีนควรจะอยู่ในสถานที่สามารถดูแลได้ถ้าเกิดการช็อกแปลว่าฉีดยาแล้วให้อยู่สถานพยาบาลก่อน สามสิบ นาทีแล้วก็ค่อยกลับบ้าน ถ้ามีอาการเราจะได้รักษาได้ ทีนี้มาถึงเจ้า เอฟ ดี เอ ฮะ อาหารและยาของอเมริกันนะครับ ก็เริ่มเริ่มถามไฟเซอร์แล้วว่าได้ควบคุมอาการ anaphylactic shock หรือไม่นะครับ แล้วในการทดลองเนี่ยได้บอกไหมว่าเคยว่าเคยเกิด anaphylactic shock ระหว่างที่ทดลองใช้วัคซีนนะทีนี้ เอฟ ดี เอ ก็คืออาหารและยาก็ยังบอกว่าควรจะมีคำคำคือต้องมีคำแนะนำให้ประชาชน ให้รู้ผล ผลจากการแพ้วัคซีนตัวนี้ แล้วหมอเองนะจะต้องดูแลอุปกรณ์ที่จะแก้แพ้เจ้าวัคซีน ตอนนี้ก็ไฟเซอร์ก็บอกว่าการที่อาหารและยาได้อนุญาตให้ใช้ ก็เพราะว่าอาหารและยาเห็นว่ามันปลอดภัย คือมันปลอดภัยในแง่นี้ครับ ฉีดแล้วมันไม่ทำให้สุขภาพเขาเสีย แต่ฉีดแล้วช็อกเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับนะทีนี้ก็ตอนตอนนี้ก็มาดูตอนที่เขาทดลองนะครับ อาสาสมัคร สองหมื่น คน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนได้ฉีด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนมีอาการแพ้ยานะครับ แต่ทีนี้ระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนแพ้ยาก็พวกที่ ใช้น้ำเปล่านะก็ยังมีอาการแชะแพ้ยาเหมือนกันประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน เขากำลังจะบอกว่า ไอ้ ยาตัวเนี้ย แพ้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แต่ว่าไม่ต้องยามันก็แพ้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็แปลว่ามันไม่แตกต่างหรอก ก็คือยาไม่ได้ น่ากลัว ไอ้นี่มันมึงมันเป็นแพ้แบบผื่นคันนะครับ มันไม่มีรายการที่บอกว่ามันเป็น anaphylactic shock ก็ เราก็มีผมก็มาเล่าให้ฟัง จะได้รู้ว่า เอ้ย อย่างนี้มันชักไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ นะ ก็พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ